Hi guys, welcome to Learn Eng at Home and you are now with me, Teacher Farida. ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เก่งอังกฤษจากที่บ้าน by ครูดา and today we are in our Flipped Classroom. เรามาอยู่กันในห้องเรียนกลับด้านนะคะเด็กๆ จากเนื้อหาบทเรียนที่คุณครูดาได้พาเด็กๆ เรียนรู้เรื่องราวของ Family Trees กันไปแล้วในห้องเรียนใช่ไหมคะ Today I have some homework for you. คุณครูดามีการบ้านให้กับเด็กๆค่ะ And the homework for today is from your workbook จากเล่มแบบฝึกหัดนะคะ ในแบบฝึกหัดของ Kids Box เนาะ page number 10 หน้า 10 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ และจากแบบฝึกหัดในหน้า 10 นะ เราจะมาดูกันว่า What is our homework for today? ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆเตรียมเล่ม Kids Box นี้มาเลยนะคะ และเปิด page number 10 ไว้รอคุณครูดาได้เลยนะคะ เอาละเดี๋ยวคุณครูดาขออนุญาตเตรียมสไลด์คุณครูดานิดหนึ่งนะคะ โอเค เอาละ If you guys are ready, so let's get started. ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะจากในเล่ม exercise ของเด็กๆนะคะ ในแบบฝึกหัด page number 10. Are you ready? Let's get started. ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ Okay, from last time that we study about the family trees นะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ family tree กันไปแล้วในห้องเรียนของเราใช่ไหมคะ และตอนนี้ค่ะ from your homework และใน in our classroom last time นะ เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ที่เอามาสร้าง family trees และเด็กๆก็ได้ make your own family trees กันไปแล้วด้วย So for today, I would like to get back to our lesson นะคะ กลับมากันที่เนื้อหาของเราค่ะ การบ้านวันนี้เด็กๆ listen carefully ฟังอย่างตั้งใจนะคะ ว่าคุณครูดาให้คำศัพท์ในส่วนของเป็นประโยคนะ แล้วให้เด็กๆเนี่ยช่วยคุณครูดา ดูหน้าก่อนว่ากลับมาหรือเปล่า โอเค ให้เด็กๆช่วยคุณครูดานะคะ เอามาเติมให้ถูกต้องนะคะ A B C D E or F. Before we going to listen and match นะคะ เด็กๆมาทวนกันก่อนดีกว่าว่าเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าใครเป็นใครกันบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณครูดาเตรียมปากกาไฮไลท์ก่อนนะ โอเคนะคะ These two man and woman, this one we call them grandparents จำได้ไหมคะ คนนี้ชื่อ Grandpa Star คนนี้ชื่อ Grandma Star ใช่ไหมคุณตาคุณยาย Star นะคะ เป็นนามสกุลของเขานะลูก ฝรั่งเราจะเรียกเป็นจากนามสกุลนะคะ ส่วนคุณคนนี้ค่ะ Mr. Star ก็คือคุณพ่อใช่ไหมคะ เขาคือ Dad คนนี้ค่ะ Mrs. Star คนสวยของเรา เขาคือ Mom คุณแม่นั่นเองนะคะ และเรามาดูคนคนนี้ก่อน เห็นแก่ๆ ไม่ได้เป็นคุณตานะคะ เขาคือ Uncle Fred เด็กๆจำเขาได้ไหมคะ Uncle คือคุณลุงนะคะ และ Aunt May ป้าเมย์นั่นเองนะคะ โอเค เอาละมาดูกันที่หลานๆบ้างค่ะ เป็นหลานของคุณตาคุณยาย แต่ว่าเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่นะคะ สองสาวนี้ชื่อสเตลล่ากับซูซี่ เด็กๆจำได้ไหมสเตลล่านะคะ และซูซี่ ถ้าในฐานะหลานเราจะเรียกเขาว่า granddaughter แต่ถ้าในฐานะลูกเขาจะเป็น daughter โอเคไหมคะ และหนุ่มน้อยคนนี้ค่ะไซมอนในฐานะลูกชายเขาคือ son ลูกชาย และในฐานะหลานชายเขาคือ grandson นะคะ จากที่เราได้เรียนรู้ไปในห้องเรียนแล้วนะ ตอนนี้มาถึงเวลา Flip Classroom ห้องเรียนกลับด้านมาที่บ้านกันแล้ว คุณครูดาจะอ่านแล้วให้เด็กๆ เลือกเอาไปเติมให้ถูกต้องว่า A B C D E or F นะคะ ซึ่งในที่นี้ค่ะ เขาให้เรามาแล้วนะคะ ว่าเป็นคุณ E เนี่ยนะคะ ก็คือ parents ใช่ไหมเนี่ยเขาจับคู่มาให้เราแล้วว่า E คือเป็นอะไรนะ มาหา parents เราจะมาฟังกัน listen carefully ทำไมถึงจับคู่นี้เป็นข้อแรก พร้อมแล้ว Let's get started เริ่มค่ะ Parents are on the plane. Parents are on the plane. เด็กๆทำแล้ว ถูกต้องคุณพ่อคุณแม่ให้ดาวได้เลยค่ะ Number two จากนี้ไป number two to number six listen carefully ตั้งใจฟังดีๆนะคะ Number two. The son is on the bike. The son is on the bike. คุณครูดาจะไม่บอกนะคะ เด็กๆเติมเลยค่ะ The son is on the bike. เอาไปเติมเลยนะคะว่าจะเป็น A B C D or E นะคะ เลือกเอาไปเติมได้เลยนะ แล้วคนไหนคือ the son? Take your time ใช้เวลาเลือกค่ะ Time's up. Number three. ข้อ 3 แล้วนะคะ Susie's aunt is in the helicopter. Susie's aunt is in the helicopter. คนไหนคะ คือ Aunt May จำได้ไหม คนไหนเอ่ย และ in the helicopter A, B, C, D, E or F? Take your time. Number four. Granddaughters are in the boat. Granddaughters are in the boat. Granddaughters are in the boat. Number five. Grandparents are on the bus. Grandparents are on the bus. Number six. Uncle Fred is in the lorry. Uncle Fred is in the lorry. หลายคนงง lorry คืออะไร คุณครูดาขออนุญาตเขียนอธิบายนิดนึงนะคะอ่ะให้เวลาเด็กๆเติมสำหรับท่านที่ต้องการเฉลยนะคะ ให้เวลาลูกๆได้ทำก่อนให้เสร็จฟังคุณครูดาให้เสร็จแล้วมาเปิดดูเฉลยได้เลยนะคะ คุณครูดาขออนุญาตอธิบายคำว่า lorry นะดังนี้นะคะ lorry ก็คือสิ่งนี้นี่เองค่ะ เราเรียกสิ่งนี้ว่า lorry ถ้าเป็นแบบ UK นะคะ British English เราเรียกรถบรรทุกว่า lorry L O R R Y lorry แต่ถ้าเป็นอังกฤษแบบ American English นะคะ US นะ เราจะเรียกเขาว่า truck T R U C K truck โอเค ไม่สับสนนะคะ เอาละทีนี้เรามาดูเฉลยกันเลย คุณพ่อคุณแม่คะ สามารถเป็นคุณครูอยู่ที่บ้านให้กับลูกได้เลยนะคะ ช่วยลูกตรวจคำตอบกันค่ะ และลูกๆจ๋าเขียนคำศัพท์ลงไปอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราได้ฝึกการฟัง การอ่านและการเขียนนะคะ และจากนั้นคุณครูดาจะให้เด็กๆได้ฝึกพูดด้วยค่ะ โอเค number one, number one. Parents are on the plane. เขาใส่มาให้แล้วนะลูก เพราะฉะนั้น parents ก็คือคุณสองคนนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆเติมคำว่า parents ลงไปค่ะนะ Parents are on the plane และใครที่ตอบข้อ E ถูกต้องค่ะ Number two.
The son is on the bike. The son คุณครูดาเปลี่ยนสีปากกาก่อนนะ The son คือใครอ่ะ son คือลูกชาย เพราะฉะนั้นลูกชายอยู่นี่เอง S O N son ไม่ใช่ S U N นะคะเด็กๆ Son is on the bike. The bike คือข้อไหนคะ A B C D E or F และคำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ C ค่ะ Excellent. Good job. The bike. Everyone knows bike. B I K E bike นะคะ เอาล่ะ โอ้ย มือคุณครูดาไปโดนหน้าจอเนาะ อันแรกเมื่อสักครู่นี้นะคะ airplane นะ เราได้คำศัพท์หลายคำไปด้วยพร้อมกันนะคะ โอเค อ่ะ ไปกันต่อค่ะ Number three. Number three. Aunt May is in the helicopter. Aunt May is in the helicopter. คุณป้าเมย์นะคะ is in the helicopter เดี๋ยวขออนุญาตใช้สีนี้ก็แล้วกัน Aunt May ก็คือคุณคนนี้ใช่ไหม A U N T aunt ตัวนี้ตัว U นะคะเด็กๆ Aunt May is in the helicopter และ helicopter คือข้อ A นั่นเอง ต่อไปค่ะ Number four. Number four. Granddaughters are in the boat. Granddaughters are in the boat. เรามาดูสิคะ Granddaughters คือคนไหนเอ่ย มองเห็นกันไหมเอ่ย There they are. Here is granddaughter นะคะ หลานสาวอยู่นี่เอง granddaughters คุณครูดาวขออนุญาตใช้สีนี้ละกัน เด็กๆเขียนเลยนะคะ Granddaughter D A U G H T E R หน้าคุณครูดาบังหรือเปล่า ถ้าเป็นลูกสาวของคุณพ่อคุณแม่เขาจะเป็น daughters แต่ถ้าเป็นหลานสาวของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย เขาคือ granddaughters. They are in the boat. เพราะฉะนั้นข้อ D dog ถูกต้องค่ะ ไปกันต่อนะคะที่ข้อ number five. Grandparents are on the bus. Grandparents are on the bus. สองคนนี้ใช่ไหมคะ สองท่านนี้ที่เป็น grandparents คุณดาวขออนุญาตใช้ปากกาสีนี้ละกัน grandparents On the bus อันไหนคือ bus เอ่ย และ the bus คือข้อ B boy โอเค เด็กๆเขียนคำศัพท์ลงไปด้วยนะคะ เพราะการบ้านที่เป็นการเติมคำเนี่ยมันง่ายนิดเดียวเนาะ และต่อไปค่ะ number 6 the last one ข้อสุดท้ายแล้ว Uncle Fred is in the lorry. Uncle Fred is in the lorry ซึ่งเราคุยกันไปแล้วนะคะว่า lorry หรือว่า truck มันคืออันเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้น Uncle Fred is in the lorry. Uncle อยู่นี่เอง และ lorry ก็คือข้อ F นั่นเอง อ้าว มันหายไปไหนเอ่ย โอเค เราเขียนให้ใหม่นะ Grandparents เมื่อสักครู่นี้นะคะ on the bus ก็ B boy ใช่ไหม และ Uncle Fred Uncle Fred is in the lorry ข้อ F นะคะ โอเค ใครถูกทุกข้อขอมือหน่อย Excellent, good job เก่งมากเลยค่ะ ได้ตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ move ไปทำแบบฝึกหัดข้อต่อไป ระหว่างนี้หายใจลึกๆ แล้วเราจะมาทบทวนคำศัพท์กันค่ะ Son, son, son. Grandparents, grandparents, grandparents. Parents, parents, parents. Aunt, aunt, aunt. Uncle, uncle, uncle. Granddaughters, granddaughters, granddaughters. โอเค very good, excellent ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ คุณครูดาขออนุญาตไปต่อที่หน้าต่อไปกันเลยนะคะ And this page will also be your homework จากในเล่มเดิมนี้นะคะ หน้าเดิมด้วยนะ page number 10 นะคะ ข้อข้างล่าง คำศัพท์ที่เขาให้มาคือคำที่เมื่อสักครู่คุณครูดาได้ทวนให้กับเด็กๆไปแล้ว เราจะมาทวนอีกรอบนึงนะคะ Son, son คือลูกชายใช่ไหม Daughter, daughter ลูกสาว Parents, parents ผู้ปกครอง Granddaughters, granddaughters คุณตาคุณยาย Aunt, aunt คุณป้า Grand ขออภัยลูกจ๋า เมื่อสักครู่ granddaughters คือหลานสาว grandparents คือคุณตาคุณยาย uncle uncle คุณลุง grandson grandson หลานชาย ถ้า son แปลว่าลูกชาย grandson หลานชาย daughter ลูกสาว granddaughter หลานสาว โอเคนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราจะมาตอบคำถามกัน Let's have a look. Number one, the people on the bus are Stella's grandparents. เด็กๆจำได้ไหมคะ ใครที่อยู่บนบัส ข้อ B boy ใช่ไหม เขาก็คือ grandparents นั่นเองนะคำตอบได้ถูกตอบไปแล้วนะคะ ต่อไป number two ช่วยกันอ่านค่ะ Grandma Star อะไรของ grandma ลูกที่ขี่จักรยานอยู่ คุณคนนี้ใช่ไหมคะ เขาเป็น son เป็นลูกชายของคุณพ่อคุณแม่ แต่เขาเป็นหลานชายของ grandma เพราะฉะนั้นหลานชายภาษาอังกฤษเรียกว่า ตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ให้ลูกทำก่อนนะคะ ถ้าใครมาถึงตรงนี้ pause วิดีโอไว้ก่อน ให้ลูกทำแล้วก็กลับมาดูเฉลยกับคุณครูดาได้เลยนะคะ Grandma Stars หลานชาย หลานชายเราใช้ว่า son or grandson. What do you think? Tick tock tick tock ทำไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะ หลานชายก็คือ ถูกต้องค่ะ grandson นั่นเองนะคะ Grandson is on a bike ใช่ไหมคะ ไซมอนนั่นเองที่ขี่จักรยานอยู่ Number three, the girls in the boat are Grandpa Stars. เขาเป็นอะไรของ Grandpa Stars คะสองสาวนี้เป็นอะไรเอ่ย ชื่อก็บอกอยู่แล้ว หลานสาวเราเรียกว่า granddaughters คำไหนอ่านว่า granddaughters คะ Yes และ granddaughters ก็คือคำด้านขวามือนั่นเองนะคะ granddaughters เด็กๆสะกดไปด้วยนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านไปด้วยจะได้เก่ง เจอคำศัพท์นี้เมื่อไหร่ อ่านได้ทันที granddaughters. Very good. ต่อไป number four, the woman in the helicopter is Grandma Stars. ตรงนี้ complicate นิดนึงนะคะ คนที่อยู่ในเฮลิคอปเตอร์คือ aunt ใช่ไหม แต่เขาเป็นป้าแต่เขาเป็นอะไรของคุณยายอะคะ เขาเป็นลูกสาวของคุณยายใช่ไหมคะ เด็กๆเรียงลำดับญาติให้ถูกนะ เพราะฉะนั้นลูกสาวเมื่อสักครู่เรามี daughter กับ granddaughter ลูกสาวเราใช้ว่า Daughters ถูกต้องค่ะ โอเค excellent ต่อไป number 5 The boy on the bike is Mr. Stars คนที่ขี่จักรยานลูกคนนี้ค่ะ เป็นอะไรกับ Mr. Star คะ ดูทรงผมสิคะ ไอ้ยะทรงเดียวกันเลย เขาคือลูกชายของ Mr. Star นั่นเองใช่แล้ว และลูกชายภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรระหว่าง son หรือว่า grandson แน่นอนละ grandson ใช้ไปแล้วใช่ไหมคะ ลูกชายเรียกง่ายๆเลยว่า son son ไม่ใช่ภาษาจีน e e son แบบนี้นะ son คือลูกชายนะคะ ต่อไป number 6 ค่ะเด็กๆ Susie's dot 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 is in the lorry คำนี้คือ lorry ที่คุณครูดาอธิบายไปแล้วนะ ว่ามีความหมายเท่ากับคำว่า truck นะคะ ที่แปลว่ารถบรรทุกนั่นเอง ใครคะอยู่ใน lorry เขาคือ Uncle Fred นั่นเองใช่ไหมคะ และ Uncle yes there you go Uncle อ้าว UNCLE Uncle Fred เก่งมาก Number 7 ใกล้จะจบแล้ว The people in the plane are Stella's เรามาดูสิคะว่าใครอยู่บน plane สองคนนี้ใช่ไหมคะ เขาเป็นอะไรของลูกๆคะ เป็นคุณพ่อคุณแม่ เพราะฉะนั้น they are parents ถูกต้องค่ะ P A R E N T S parents มี R ตัวเดียวนะคะ parents โอ้ยอย่าขออภัยนะคะ เพราะว่าคุณครูดาเชื่อมต่อกับ iPad เพราะว่า mouse pen ของคุณครูดามันเสียนะ ก็เลยต้องมาใช้ iPad นะคะ หน้าจอมันก็เลยทัชแบบลื่นปืดนิดหนึ่ง สุดท้ายแล้วค่ะ number 8 Simon's dot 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 is in the helicopter ใครอยู่ในเฮลิคอปเตอร์เอ่ย Aunt May ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณป้าของไซมอนเราเรียกว่า Aunt May นั่นเองนะคะ โอเค เอ้า เขียนแล้วก็หายลูกจ๋า A U N T เอาละมันเริ่มเลอะแล้วนะคะ Aunt นะ ก็คือเด็กๆเอาข้อนี้ put in number 8 ได้เลย I have already got all of that. So the things that you have done, everything already done. But just last but not least สุดท้ายนะคะ คุณครูดาอยากให้ลูกๆไปฝึกอ่านค่ะ 8 ประโยคนี้เราทำเสร็จแล้วฝึกอ่านกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ้าใครสามารถอัดวิดีโอส่งมาให้คุณครูดาตรวจ จะยอดเยี่ยมมากที่สุดไปเลย เรามาอ่านกันพร้อมกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวให้เด็กๆไปฝึกอ่านกับคุณพ่อคุณแม่อัดวิดีโอส่งคุณครูดาเนาะ The people on the bus are Stella's grandparents. Grandma Star's grandson is on the bike. The girls in the boat are Grandpa Star's granddaughters. The woman in the helicopter is Grandma Star's daughter. The boy on the bike is Mr. Star's son. Susie's uncle is in the lorry. The people in the plane are Stella's parents. ตรงนี้มีตัว T กับตัว S ด้วยนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ Simon's aunt is in the helicopter. There you go. เสร็จเรียบร้อยนะคะ ผ่านไปแล้วกับการบ้านของเด็กๆนะคะ ขอชื่นชมคุณพ่อคุณแม่ที่ทำให้ Flip Classroom ห้องเรียนกลับหัวกลับด้านของคุณครูดาเป็นความจริงได้นะคะ และทุกๆคนสามารถเก่งอังกฤษได้จากที่บ้านค่ะ เพียงหมั่นฝึกฝนนะคะ ภาษาอังกฤษเรียนรู้แล้วต้องนำไปฝึกใช้กันนะคะ Alright, hope you guys enjoy my Flip Classroom for today, and we will see you again next time. Have a nice weekend. ขอให้มีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์กันนะคะทุกคน Bye.